สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องพังน้องขวัญ Family นะคะ วันนี้น้องขวัญนะคะก็ได้มาใส่บาตรนะคะ วันเกิดคุณแม่แหม่มนะคะ หรือคุณแม่สโรชานะคะ วันนี้น้องขวัญกับแม่พลอยนะคะ ก็ได้มาใส่บาตรนะคะ ตอนเช้านะคะนี่นะคะ <laughs> นี่นะคะ น้องขวัญนะคะกับ แม่ควานพ่อควานนะคะ ก็ได้มาใส่บาตรนะคะ ใส่เร็วน้องขวัญ
นี่นี่
เอ เอา <laughs> น้องขวัญนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งดัง ขอให้สมหวังดังปรารถนานะคะ คุณแม่คะ อ่าน้องขวัญใส่อีกองค์หนึ่ง ค่ะ ต่อไปคุณแม่ก็จะใส่บาตรแล้วนะคะ น้องขวัญ
ก็มาค้นข้าวเดียวนี่น้อยลูก
อันนี้ก็ฝนปลอยๆนะคะ คุณแม่ค่ะ
เอาต้มยองนะต้มยองนะ
ผมลงมาดูด้วยเบ๊ะ
ก้มลงไม่ได้
ตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุค่ะ นี่นะคะ น้องขวัญก็ เปียกฝนเลยวันนี้
ฝนเปียกเลย
ฝนตกปลอยๆนะคะแม่พลอยก็อยู่ฝั่งนู้นนู่น
เอาให้คุณชายแก็บตัวถูกเรา
แม่แต่นี่จะไปเยี่ยมค่ายมันแน่แน่เอาไหนเยี่ยมวิ่งไปแน่กันเยี่ยม มามามาเลยมา
เก็บหน้าเซอร์ซ่องจ้ะ
เคสเอกับบุญ
เก็บเอ็มเก็บเอ็ม
ทำเน่บอก
เออคุณแม่ก็ยัง
ขอ
ยังเก็บได้ก็ต้อง
ถอยหลังถอย
วันนี้ก็สวัสดีค่ะคุณแม่วันนี้ก็ได้ใส่บาตรของน้องช้างนะคะใส่บาตรในวันเกิดของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ นะคะนิมนต์พระมาใส่ถึงบ้านเลยนะคะน้องขวัญก็ได้ใส่ซองให้แล้วนะคะใส่กับพระนะคะที่ วันเกิดคุณแม่ในวันนี้นะคะขอให้คุณแม่จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะกิจการการงานของคุณแม่ก็ขอเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเฮงเฮงปังปังนะคะคุณแม่ค่ะสุขภาพแข็งแรงจ้า
นุกไว้พอแล้วน้องนุกอะ
เอาขวัญขวัญสวัสดีแล้วอวยพรเลย
จ้าไหนแล้วจ้าไหนแล้วเสียงด้วย เสียง
สวัสดีวันนี้วันเกิดคุณแม่นะวันนี้ให้คุณแม่นะคะมีแต่ความสุขความเจริญเรื่อยๆตลอดเลยนะคะ
เอ๊ะ
สุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆนะคะ
ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับวันเกิดวันนี้นะครับขอให้รวยๆเฮงๆตลอดปีนะครับ
ตลอดไปเฮงๆเฮงๆ
ค่ะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ น้องขวัญก็จะไปลงช้างเหมือนเดิมแล้วนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ บ๊ายบายน้องขวัญ